แนะนำ อุปกรณ์ที่ ใช้ในการเที่ยว ท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ ไอตัว ยาพ่นกันยุงกันแมลง เพราะว่า แสงเทียนฮิลรีสอร์ทที่ข้าเจ้าอยู่เนี่ยต้นไม้เขาเยอะนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงนกเสียงจิ้งหรีดเรไรเสียงตุ๊กแกก็มีนะคะ แมลงเขาจะเยอะค่ะข้าเจ้าก็จะพกยาแต่ปกติอยู่กรุงเทพข้าเจ้าก็พกอยู่แล้วนะคะ เพราะเวลาไป นู่นไปนี่มันก็มียุงเนาะที่กรุงเทพค่ะ ก็พกไว้นะคะ แล้วก็แว่น การแว่นสำหรับว่ายน้ำนะคะ อืม <laughs> มือถือค่ะ แล้วก็หูฟังนะคะ เพราะจะช่วยให้เราค่ะ สามารถที่จะ ฟังข่าวสารฟังความรู้ เพราะปัจจุบันเนี่ยค่ะ ความรู้ว่ามันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ คุณไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเรียนในห้องไม่ต้องแต่งตัวแล้ว แต่คุณจะต้องแบบ ขยันค่ะ มีวินัยในการฟังนะคะ เนี่ยข้าเจ้า ไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะคะข้าเจ้าก็ฟัง YouTube ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเสียบหูฟังไงคะ หูก็ฟังไปปากก็พูดไปมือก็ทำงานไปมันเอาเป็นอวัยวะคนละส่วนนะคะ เราก็ต้องใช้อวัยวะทุกอวัยวะได้ในเวลาเดียวกันก็ต้องฝึกนะคะ น้ำนะคะ อย่าลืมนะคะ จิบน้ำบ่อยๆ ข้าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ขาดน้ำไม่ได้ไปที่ไหนข้าเจ้าจะพกน้ำไปด้วยตลอดนะคะ ไม่ว่าอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนก็ตามก็จะจิบน้ำอยู่ทั้งวันนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนที่ข้าเจ้าดื่มน้ำน้อยอ่ะปากจะแห้งแล้วก็ลิ้นจะเป็นแผลปากจะเป็นแผลนะคะ แล้วเวลาเดินทางเนี่ยข้าเจ้าไม่ชอบพกเสื้อผ้าเยอะนะคะ ถ้าอยู่ทะเล ถ้าอยู่ทะเลข้าเจ้าก็จะ ใส่ ชุดว่ายน้ำนี่แหละแทบทั้งวันนะคะ เพราะว่า ว่ายน้ำเสร็จแล้วก็นั่งทำงานริมหาดทำงานแป๊บนึงก็ลงไปเล่นน้ำเพื่อให้ร่างกายเราอะผ่อนคลายไม่งั้นนะคะจะอยู่หน้าจอมือถือทั้งวันเลยเนื่องจากว่า งานขายประกันปัจจุบันมันเป็นแบบ ออนไลน์ค่ะข้าเจ้าต้องทำชีฟข้าเจ้าต้องแชทต้องคุยเมลส่งเมลส่งนู่นส่งนี่ทั้งกับบริษัทแล้วก็ทั้งกับลูกค้างานมันจะทำอยู่ทั้งวันอยู่หน้าจอจนกว่าคุณจะเข้านอน ดังนั้นก็ต้อง แบ่งเวลาเองในการออกออกกำลังกายในการทำให้ตัวเองรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ กางเกงเนี่ยข้าเจ้าก็จะใส่กางเกงที่มันมีซับในให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องพก กางเกงอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ กางเกงในก็ไม่ต้องมี เพราะว่ามันมีซับในให้เรียบร้อยนะคะนะคะ เสื้อค่ะ เสื้อก็จะมี ฟองน้ำกันโป๊กันหัวนมออกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องพกเสื้อยกทรงนะคะ ข้าเจ้าก็มีแค่เสื้อนี้นะคะ แล้วก็กางเกงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องพกกางเกงในไม่ต้องพกเสื้อยกทรงนะคะ มีแค่นี้ก็ทำให้ กระเป๋าเราเนี่ยไม่ต้องพกของเยอะนะคะ แล้ว เสื้อผ้าพวกนี้แห้งง่ายค่ะ ซักซักซักแล้วก็ผึ่งไว้อะค่ะ คืนเดียวก็แห้งแล้วนะคะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำค่ะเจ้าก็เลือกที่มันเป็น แขนยาว เพราะมันจะทำให้ผิวเราอะค่ะ ไม่ไหม้นะคะ เวลาเล่นน้ำทะเลเวลาโดนแดด แล้วก็หุ่นข้าเจ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าเป๊ะ ไม่ได้แบบเป็นหุ่นนางแบบนะคะ ข้าเจ้าก็เกรงใจคนที่เขาผ่านไปผ่านมา เขาไม่ได้ดูหรอก แต่ทีเนี้ยบางทีมันก็เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ ทัศนวิสัยทัศน์อะไรของเขาอะเสีย <laughs> ใช่ไหมคะ ข้าเจ้าก็ซื้อเนี่ยค่ะ เป็นผ้า ผ้าบางๆนะคะ อันนี้เป็นผ้าลูกไม้เนาะ บางๆนะคะ ข้าเจ้าก็เอาไว้คลุมค่ะ คลุมมันก็จะ จะทำให้ ไม่โป๊ ไม่ใช่ไม่โป๊หรอก จะทำให้อำพรางค่ะ อำพรางหุ่นที่มันเหมือนข้าวต้มมัดหรือหุ่นตรงนั้นเว้าไม่เว้าบ้าง ตรงนั้นปูดบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยให้ คนที่เขาเดินผ่านเราอะค่ะ ไม่แบบอุจาดตานะคะ อ่า แล้วอันนี้สน็อกเกอร์นะคะ เอาไว้ ดูปะการังดูปลาเช้านี้ค่ะ เจ้าก็ไปแบบ นอนในน้ำอะ นอนคว่ำเนี่ยค่ะ นอนในน้ำใส่สน็อกเกอร์ดูปลาดูปะการังเว้ย มันก็จะทำให้เราเพลิดเพลินแล้วก็ relax นะคะ แล้วก็โฟกัสทำให้เราได้ฝึกสมาธิด้วยค่ะ แล้วทำให้เราอะค่ะได้ฝึกการหายใจด้วย เพราะว่าเวลา เราอยู่ในน้ำอะค่ะ เมื่อเรา หายใจไปสักพักสักพักระบบร่างกายเราจะบังคับให้เราหายใจยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราได้โอกาสที่จะทำให้ปอดเราแข็งแรง ทำให้อยู่กับโควิดได้เหมือนเพื่อนนะคะ เพราะปอดเราจะได้ถูกออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ นะคะ เพราะว่าเรา อยู่บนบกเนี่ยบางทีอะเราหายใจสั้นมากเลยนะคะ แต่พอเราไปอยู่ในน้ำอะค่ะ ระบบนะคะจะบังคับให้เราเนี่ยค่ะ หายใจ หายใจยาวๆ แล้วก็ทั่วปอด ไม่งั้นเราจะ ดำน้ำหรือดูปลาไม่ได้นะคะ ดังนั้นการออกกำลังกายในน้ำอะค่ะ คุณจะได้ การผายปอดนะคะ การทำให้ปอดแข็งแรงค่ะ แล้วก็ ทำให้ อวัยวะร่างกายของคุณได้ออกกำลังกายทุกส่วน แล้วอย่างข้าเจ้าเนี่ยอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ การออกกำลังกายเต้นแอโรบิกหรือวิ่งหรือทำอะไรแรงๆอ่ะมันกระทบกับเข่ากระทบกับร่างกายค่ะ ดังนั้นการเดินในน้ำมันจะมีแรงต้านของน้ำช่วยพยุงร่างกายนะคะ แล้วก็การ ว่ายน้ำมันก็ได้ อวัยวะทุกส่วนแล้วไม่ไม่ทำให้อวัยวะของเราบาดเจ็บค่ะ ข้าเจ้าแนะเลยนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ สรีระร่างกาย เช่นเข่าบาดเจ็บหรือแขนอะไรบาดเจ็บ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะออกกำลังกายแรงๆได้นะคะ หรือพวกสวนะคะ แนะนำเลยค่ะ ออกกำลังกายในน้ำนะคะ เช่นเดินในน้ำ คุณว่ายน้ำไม่เป็น คุณก็เดินในน้ำได้ค่ะ อย่างน้อยอะค่ะ จะทำให้ เข่าของคุณนะคะ ขาของคุณแข็งแรง เนื่องจากเวลาเราเดินในน้ำมันจะต้องต้าน ต้านกับแรงน้ำนะคะ ก็เหมือนเรายกเวทยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนับสนุนเนาะ แต่ช่วงนี้ก็โควิด ข้าเจ้าก็ไม่ได้ว่ายน้ำที่คอนโดเลย เพราะว่าฟิตเนสที่คอนโดเขาปิดค่ะ ก็โชคดีนะคะ เดือนนี้ก็หนีมาหนีโควิดมาอยู่ที่เกาะเสม็ดก็ได้มีโอกาส ว่ายน้ำในทะเลทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ ทุกวันเลยตื่นเช้ามาก็ไปเพื่อบังคับให้ตัวเองออกกำลังกาย บังคับให้กระตุ้นให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย เราไปออกกำลังกายมันก็จะทำให้กระตุ้นให้ร่างกายเราทำงานนะคะ ตอนเย็นก็ไปเล่นอีกรอบนึงนะคะ ก็ ทำให้เราค่ะไม่เครียดกับการที่ต้องอยู่หน้าจอแล้วก็ทำงาน แล้วบางทีเราก็ต้องรับอารมณ์ลูกค้า ต้องแบบมีปัญหาเรื่องงานนะคะ เราต้องหาวิธีรีแลกซ์นะคะ อย่างเช้านี้ไปดูปลาดูอะไรมันก็เพลิดเพลิน มันก็ได้ฝึกสมาธิ ได้ ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายปอดด้วย ก็ได้ประโยชน์ หลายรอบค่ะ <laughs> ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็อย่าลืมดูแล ร่างกายตัวเองนะคะ การรักษาการไปพบหมอนั่นคือการ แก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะ แต่ต้นเหตุคือการดูแลเรื่องอาหาร เรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพจิตนะคะ เพราะเก้าในสิบโรคอะค่ะ ที่ป่วยมาจากจิตของเราเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ
I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I always.